You, you wanna be, wanna be mine, mine, mine. You, you wanna be, wanna be mine.
ทั้งกศนและก็ม่อนน่ะมันเป็นเหมือนเส้นทางการเจริญก้าวหน้าของชีวิต <laughs> อยากเป็นทั้งพิธีกรนักร้อง นักแสดง ซึ่งหนูรู้แล้วว่ามาตรฐานการที่เราจะได้ไปยืนอยู่จุดที่มันเป็น เป็นสตาร์เออเป็นดาราได้อะ มัน มีการแข่งขันเยอะ และหนึ่งในนั้นก็คือว่าดาราหลายๆคนที่ไปยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ ต้องเรียนสูงใช้ได้
พ่อไม่ยอมให้ไปเรียนในระบบและไม่ยอมให้ออกไปจากบ้านด้วยก็คือมันคล้ายๆกึ่งขังอยู่ในบ้านประมาณนั้นแหละ ไปเจอม่อนแสงดาวม่อนแสงดาวก็น่าสนใจเพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาชีพเพราะว่าผมสนใจเรื่อง การที่จะสามารถออกไปหาหาเงินหางานทำได้เพื่อมาช่วยเลี้ยงคุณแม่พ่อแม่ทำงานอยู่คนเดียว
ติดศูนย์ติดรอค่ะ เพราะว่าทำงานค่ะ ก็เลยไม่ได้วุฒิ แต่ไปขอแก้แล้วแต่ครูไม่ให้แก้หนูก็เลย ออกมาดีกว่า ออกมาอยู่บ้านได้สักพักก็ย่าย่าบอกว่า เอ้ย เราไปโรงเรียนนี้ดูสิเราเราไปโรงเรียนว่านแสงดาวดู ตอบโจทย์หนูเลยค่ะ แบบเอ้ย เราก็ทำงานได้ ถ้าวันไหนเราทำงานแล้วเราไม่ว่างเขาก็เข้าใจเราค่ะ
มันจะเป็นในสังคมของโรงเรียนครับที่เราเข้ากันไม่ได้ เพราะว่าจริงๆในในในความเป็นจริงแล้วเราอ่ะอาจจะไม่เหมาะกับโรงเรียนที่ใหญ่ ๆ ก็ได้ เพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยเข้าสังคมและเข้าไม่ค่อยเก่งอะไรแบบนี้
ได้ออกไปทำแบบกิจกรรมที่เราแบบไม่เคยทำ เช่นแบบออกไป ถ่ายทำวิดีโอ ถ่ายทำหนังสั้น แบบนี้ครับ ร่วมกิจกรรมแบบที่แบบอยู่โรงเรียนเดิมแล้วอาจเขาอาจจะแบบไม่เคยแบบเห็นเราเพราะว่าคนแบบมันเยอะ
เพราะเด็กร้อยคนย่อมมีร้อยเรื่องราวชีวิตแตกต่างกัน ทุกคนต่างมีความต้องการ ความถนัด และต้องเผชิญกับสถานการณ์ปัญหาที่ไม่เหมือนกัน เมื่อการศึกษาในระบบปกติไม่สามารถตอบโจทย์ของพวกเขาได้ แนวคิดการจัดการศึกษาที่ยืดหยุ่นจึงเป็นคำตอบ เพื่อขับเคลื่อนให้จำนวนเด็กหลุดจากระบบการศึกษาเป็นศูนย์ หรือ Thailand Zero Dropout
ถ้าระบบการศึกษาในที่นี้ไม่ว่าจะเป็นครูผู้บริหารสถานศึกษาหลักสูตรการประเมินผลเนี่ย สามารถที่จะมีความยืดหยุ่นกับความแตกต่างหลากหลายของคนแต่ละคนเพื่อให้เขาได้เป็นคนตัวเองที่ดีที่สุดเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเองได้เนี่ยย่อมเป็นการศึกษาที่มีแต่คนจะได้ประโยชน์ ถ้าเรามาร่วมลงทุนเพื่อเด็กคนนี้ได้ในวันนี้นะครับมากกว่าเพียงแค่ให้หน่วยงานด้านการศึกษาทำโดยแต่ลำพังเนี่ยมันคือภาพอนาคตของการจัดการศึกษาเพื่อปวงชนโดยที่เอาปวงชนมาร่วมกันจัดการศึกษาอันนี้คือสิ่งที่กสศเชิญชวนนะครับให้ทุกคนมาร่วมกัน
นอกจากเรื่องราวชีวิตที่แตกต่างกันแล้ว ความใฝ่ฝันถึงอนาคตของน้องๆ ยังเต็มไปด้วยสีสันอันหลากหลาย ในโลกแห่งอนาคตที่ไม่มีใครรู้ว่าจะเป็นอย่างไร เป้าหมายของการจัดการศึกษาก็คือ การนำพาให้พวกเขาเหล่านั้นสานฝันให้เป็นจริง
งั้นการศึกษามันต้องเตรียมคน ไปในโลกข้างหน้า ห้าสิบหกสิบปีสร้างคนเพื่อไปรับความเปลี่ยนแปลง ซึ่งไม่รู้ว่า อะไรจะเปลี่ยนแปลงศึกษามันเป็นเรื่องอาชีพและชีวิต เป็นเรื่องเดียวกันนะครับ
หนึ่งโรงเรียนสามรูปแบบ ศูนย์การเรียนตามมาตรา สิบสอง ของพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ แหล่งเรียนรู้ในสถานประกอบการ องค์กรศาสนา บ้านเรียนหรือโฮมสคูล โรงเรียนมือถือ เหล่านี้ล้วนเป็นนวัตกรรมการจัดการศึกษาที่ยืดหยุ่น ซึ่งเกิดขึ้นจริงและตอบโจทย์ความต้องการของผู้เรียน ขณะเดียวกันการจัดการศึกษาที่ยืดหยุ่นยังหมายรวมถึง ความยืดหยุ่นด้านตัวผู้เรียนและการเข้าถึงการเรียนรู้แบบนำตนเอง ได้ลงมือปฏิบัติจริง นำไปสู่การพัฒนากรอบความคิดและปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ความยืดหยุ่นของผู้สอนที่มาจากหลากหลายสาขา ความยืดหยุ่นด้านเนื้อหาวิชา ด้านวิธีการเรียน ด้านการมีส่วนร่วมระหว่างผู้เรียนกับผู้สอน มีการให้คำปรึกษา ให้กำลังใจ เข้าอกเข้าใจกัน นำไปสู่การสร้างทักษะทางอารมณ์และสังคมของผู้เรียน รวมทั้งความยืดหยุ่นด้านสถานที่เรียนและการวัดประเมินผล ที่สำคัญการจัดการศึกษาที่ยืดหยุ่น คือการให้ความสำคัญกับผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง จึงต้องใช้หัวใจเพื่อเข้าถึงหัวใจของเด็กแต่ละคน และนำไปสู่การปลุกพลัง สร้างแรงบันดาลใจให้น้องๆ กลับเข้าสู่วงจรการเรียนรู้อีกครั้ง
ในงานวิจัยที่เราทำให้กสศเนี่ยลองเทียบเคียงเป็นเฉดเนี่ยแปลว่า ถ้าเราเอาเด็กในโรงเรียนเป็นเด็กสีเขียว นะครับเด็กที่อยู่หลังห้องก็อาจจะเป็นเขียวออกมาทางเหลืองละ นะครับเด็กที่อยู่ เอ่อเรียกว่านอกห้องเรียนโดยส่วนใหญ่เช่นเด็กที่ติดรอพวกนี้อาจจะเฉดไปทางเหลืองละนะครับ เด็กที่ออกมาอยู่ข้างนอกมา อาจจะมีมีครอบครัวมาทำงานไม่เข้าเรียนอะไรพวกนี้อาจจะเป็นเฉดที่เป็นเป็นส้มละนะครับและเฉดสุดท้ายก็เป็นเฉดที่ถือว่า หลุดออกไปจากระบบปกติแล้ว ถ้าเราเข้าใจความสลับซับซ้อนเหล่านี้เข้าใจความเป็นเฉดเหล่านี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือไม่ใช่ไปพยายามที่จะแบ่งเขาเป็นกลุ่มๆแต่เห็นภาพรวมแล้วกระบวนการของการแก้ไขปัญหาเด็กเหล่านี้ก็คือจะประคับประคองเขายังไง ให้เขาเดินผ่านเส้นทางชีวิตนี้จนกระทั่งเขาเติบโตขึ้น
หนึ่งก็คือทำให้เด็กเขาได้มีแรงบันดาลใจ เขาไม่แปลกแยกตัวเองออกจากการทำงาน ชีวิตที่ครอบครัวเขาที่บ้านเขาที่ทำงานเขานั่นคือการเรียน และการจะยกระดับได้อย่างไรจากการเรียนนั้น อันที่สองก็คือเราพยายามสร้างพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย พื้นที่ที่อบอุ่น เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต มาแล้วมีความสุข มาแล้วได้เรียนรู้ได้แลกเปลี่ยนกัน
ไม่ว่าภาครัฐ เอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคประชาสังคม สามารถเข้ามามีส่วนร่วมจัดการศึกษาที่ยืดหยุ่นในรูปแบบต่างๆ โดยกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษากสศ จะเป็นผู้สนับสนุน ส่งเสริม และเชื่อมโยงให้ทุกภาคส่วนเห็นเป้าหมายร่วมกัน รวมทั้งใช้ทรัพยากรทั้งของกสศเอง และของภาคีเครือข่าย สร้างรูปธรรมความสำเร็จที่เป็นต้นแบบเพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงเชิงระบบ ลดช่องว่าง สร้างความเสมอภาคทางการศึกษา
คำนี้เนี่ยมันเป็นร่มใหญ่นะ การศึกษาที่ยืดหยุ่นเนี่ยมันไม่ได้เหมาะเฉพาะเด็ก หนึ่งล้านสองหมื่นคนเท่านั้นนะแต่ต่อไปเนี่ยมันจะเข้าไปทดแทนการศึกษาที่เป็นมาตรฐาน การศึกษาที่แข่งขัน การศึกษาที่มันแข็งตัวระบบการวัดผลที่มองแต่เรื่องเรื่องอะไรคะแนนเรื่อง สี่จุดศูนย์ หรือเรื่องอะไรต่างๆพวกเนี้ย แต่มันจะให้ความเป็นธรรม และโอกาสกับเด็กทุกคน ได้รับการพัฒนาตัวเองอย่างเต็มความสามารถ มันจึงเป็นคำตอบสำคัญของ Thailand Zero Dropout อย่างยิ่งเลยนะ
ผมไม่อยากกลับไปอยู่ในสังคมเดิมๆครับ แล้วก็ ไปไปอยู่กับ พ่อครับ พ่อเปิดอู่ซ่อมรถอยู่แล้วครับ ว่าจะไปช่วยพ่อด้วยครับ แล้วก็พัฒนาฝีมือครับ
ถ้ามันทำได้สองแบบก็คือถ้าเรียนไปด้วยเป็นแดนเซอร์ไปด้วย
ต้องการทุนค่ะ เพื่อไปศึกษาต่อค่ะ แล้วก็ประกอบอาชีพค่ะ
ว่าจะจากต่อกศนให้จบได้วุฒิถ้าได้วุฒิแล้วก็จะสมัครงานอย่างอื่นได้ง่ายขึ้น
ก็อยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งท้อเพราะว่ามันมีมันมีโรงเรียนแบบนี้อยู่แล้วก็สามารถขึ้นมาแบบและโลดแล่นในแบบความฝันของเราได้ทำได้
กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา กสศ.